ข่าวด่วนครับทุกคน เพจดังจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพาดหัวข่าวตีข่าวโซเฟียแบบนี้นะครับบอสโจรั่นจะปั้นน้องโซเฟียให้ดังคือพี่อุ๋งอิง พ่อจะปั้นหนูให้เป็นดาวอีกคน รอเวลาจัดสรรจังหวะดีๆมาถึง วันเวลาจะเป็นตัวจัดสรรให้ดูพี่อุ๋งอิงเป็นตัวอย่างเด้อลูกในการเป็นศิลปินในการวางตัวยังไง รัก เอฟ ซี รักองค์กรเยอะๆทำตัวน่ารักน่ารัก หนูมาแน่โซเฟียเพชรบ้านแพงนะครับ หลังจากนั้นครับทุกคนบอสโจยมนินทร์ก็ทนไม่ไหวสิครับ มาแชร์โพสต์นี้ต่อนะครับ เป็นทางแฟนเพจแจ้งข่าวชาวร้อยเอ็ดโอ้โห เป็นเพจดังเลยนะครับ บอสโจก็ได้มาแชร์ต่อและเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าปังปังปังนะครับโอ้โห ทุกคนนี่คือเป็นเพจดังเลยที่ลงข่าวน้องนะครับสำหรับน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงทุกคนทราบยังว่าตอนนี้เนี่ยยอดวิวที่น้องไปออกรายการซุปเปอร์เทนนะครับกับพี่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงตอนนี้ทะลุห้าล้านวิวแล้วนะครับตอนนี้จากเมื่อก่อนก็คือสี่ล้านกว่าๆตอนนี้ก็คือแบบทะลุห้าล้านวิวแล้วคนก็ยังเข้าไปดูความน่ารักของทั้งคู่เนี่ยเรื่อยๆกันเลยทีเดียวนะครับบอสโจเคยพูดเอาไว้ครับทุกคนว่าให้น้องโซเฟียเพชรบ้านแพงเนี่ยดูพี่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเป็นตัวอย่างในการวางตัวในการเป็นศิลปินในยุคปัจจุบันนี้วางตัวยังไงให้แฟนคลับรักนะครับวางตัวยังไงให้แฟนคลับเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือสนใจในผลงานของเราอะนะครับทุกคนและตอนนี้น้องโซเฟียเนี่ยถือว่าโอ้โหมาเรื่อยๆแล้วครับทุกคนชื่อเสียงน้องอย่างที่บอกว่าตอนนี้โซเฟียก็ถือว่าคนเนี่ยรู้จักน้องเยอะมากแล้วนะเกือบจะทั่วประเทศแล้วนะอิมมองว่านะไปที่ไหนคนรู้จักแหละโซเฟียนะครับแต่ที่ยังขาดนะที่นี้ก็คือผลงานที่ประจักษ์ แค่นั้นเอง สั้นๆเลยสิ่งที่โซเฟียขาดนั่นก็คือผลงานที่ประจักษ์ อย่างยกตัวอย่างเลยเนาะอย่างอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็ยังมีอย่างเช่นผลงานที่ออกมาหอบฝันมาหลังฮ้านอะไรก็แล้วแต่ที่แบบสามสิบล้านหรือไม่กระทั่งหรือแม้กระทั่งผลงานที่ออกมาแล้วมาแรงแล้วคือแบบคือแบบ คนเนี่ยตีข่าวกันทั่วประเทศอะไรแบบนี้ครับทุกคนน้องขาดแค่ตรงนั้นเองแต่การวางตัวของโซเฟียเนี่ยน้องมาดีมากๆแล้วอย่างที่บอกว่าน้องคือศิษย์ครูแบ้นะครับน้องวางตัวมีพี่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเป็นตัวอย่างในการวางตัวต่างๆเราก็จะได้เห็นแล้วเนาะในความน่ารักของน้องโซเฟียนะครับทุกคนไปดูเลยผลงานสิเป็นให้ได้ไอดอลนะครับเป็นเพลงของน้องนั่นคือชีวิตน้องเลยที่มีอุ๋งอิงเป็นไอดอลนะครับมีพี่สาวคนนี้แหละเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตบนเส้นทางศิลปินนะครับก็นี่แหละครับทุกคนอย่างที่บอสโจบอกว่ารอจังหวะ ให้เวลาเนี่ยจัดสรรน้องโซเฟียเท่านั้นเองนั่นก็คือผลงานที่โดดเด่น แค่นั้นเลยโซเฟียเหลือแค่นั้นเลยอย่างที่บอกว่าอุ้มอิ่มเคยพูดเอาไว้เสมอนะครับว่าโซเฟียเนี่ยโอ้โห เป็นเพชรเม็ดงามที่อยู่ในมือบอสโจแล้วนะครับอยู่ภายใต้สังกัดสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดแล้วเหลือแค่เวลาเนี่ยที่จะทำให้เพชรเม็ดนี้นะครับเปล่งแสงออกมาให้มากที่สุดแค่นั้นเองถามว่าน้องมีแสงในตัวไหมตอนนี้น้องมีแสงในตัวแล้วไม่ว่าจะเป็นหน้าตาบุคลิกภาพเสียงร้องที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่น้องโซเฟียมีเดินแบบได้เป็นนางงามก็ได้เป็นนางเอกก็ได้ด้วยหน้าตาที่สะสวยเป็นลูกครึ่งนะครับน้องมีต้นทุนที่ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเม็ดเพชรเม็ดเนี้ย สวยมากๆแล้วที่อยู่ในมือบอสโจเหลือแค่เปล่งแสงออกมาแค่นั้นก็เหลือแค่เวลาแล้วครับที่จะเป็นตัวจัดสรรจะเป็นตัวชี้ว่าว่าจะให้น้องไปในทิศทางไหนกับผลงานนะครับเนาะก็มารอติดตามกันนะครับเนาะทุกคนนะเอออย่างอย่างอันเนี้ยอุ้มอิมขออนุญาตพูดนิดนึงนะก็คืออุ้มอิมเห็นน่ะทางด้านหมอลำใจเกินร้อยอ่ะเขาส่งศิลปินเขาเนี่ยไปประกวดนางงามด้วยนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นน้องแพรวาเนาะได้รับรางวัลด้วยนะทุกคนเนี่ยโซเฟียก็อาจจะมีโอกาสนะที่บอสโจเนี่ยจะส่งน้องไปประกวดนางงามนะก็คือมันจะทำให้แบบว่ามีชื่อเสียงแล้วมีงานจ้างเพิ่มเข้ามาเนาะอันนี้ก็เป็นเนี่ยอันนี้ก็รอเวลาจัดสรรอีกแหละว่าน้องจะไปเวทีไหนที่เหมาะสมที่สุดนะครับแล้วก็เวทีไหนที่แบบว่าถ้าสมมุติว่าได้ไปในเวนางงามนะก็ก็จะเป็นเวลาที่แบบว่าก็ต้องเลือกเวทีแหละทุกคนว่าจะทำแบบอันไหนที่มันแบบเปรี้ยงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างที่บอกว่ารอเวลาจัดสรรจริงๆเหมือนที่บอสโจได้พูดนะครับนะสุดยอดมากๆเลยนะครับทุกคนอ่ะโซเฟียก็ นะครับน้องก็เป็นที่รักของ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะที่ต้องบอกว่าโอ้โหนะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยให้การตอบรับเนี่ย ดีมากๆนะครับทุกคนซึ่งน้องก็มีพี่อุ๋งอิงนี่แหละเป็นไอดอลนะครับเป็นเพชรอีกหนึ่งเม็ดเลยที่อยู่ในมือบอสโจแล้วนะตอนนี้นะครับนะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้อุ้มอิมข่าวกระแสก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องโซเฟียเนาะตอนนี้คือ performance บนเวทีของน้องเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะครับเนาะตั้งแต่น้องก้าวเข้ามาอยู่ในวงการเนี่ยอุ้มอิมก็เห็นพัฒนาการของน้องตลอดน้องมีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลเนาะเราก็จะเห็นว่าโซเฟียเนี่ยโอ้โหพัฒนาตัวเองยังไงก็คือบนเวทีเนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยตอนนี้คือพลังเสียงมาเต็มมากๆ energy มาเต็มมากๆคือตอนแรกอย่างที่บอกว่า energy น้องโซเฟียเนี่ยอาจจะล้นไปอาจจะล้นไปในเพราะว่าน้องยังเด็กแต่ตอนเนี้ยน้องมีจริตมีจริตที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือจริตที่เป็นนางเอกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็แบบเห็นวางตัวอุ๋งอิงอ่ะคือมีพี่อุ๋งอิงวางตัวเป็นไอดอลเนี่ยเห็นไหมครับน้องก็ปรับเปลี่ยนตัวเองจนทำให้น้องเนี่ยมีมีความที่แบบน่ารักมากขึ้นนะครับมีความเป็นแบบหมอลำมากยิ่งขึ้นนะนะอันนี้ก็ชื่นชมน้องจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็ชื่นชมไปยังแม่พวงด้วยที่โอ้โหนะครับอบรมสั่งสอนแล้วก็ ชี้นำเนาะให้น้องเนี่ยวางตัวแบบพี่อุ๋งอิงอ่ะแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบเป็นขั้นตอนเป็น step มาเลย จนทุกวันนี้เหลือแค่อย่างที่บอกกันแหละครับทุกคนเหลือแค่เพชรเม็ดนี้จะเปล่งแสงนะครับให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชื่นชมกันนะครับทุกคนตอนนี้ก็ถือว่ามีน้องเนี่ยมีแสงในตัวอยู่แล้วนะครับอ่ะโซเฟียตอนนี้ปิดฤดูกาลเนาะทุกคนน้องก็มีการไลฟ์ขายตุ๊กตาเนาะเห็นไหมครับทุกคนเป็นเด็กที่ขยันน้องก็มีการแบบว่าไปหาซื้อตุ๊กตามานั่งไลฟ์ขายอะไรอย่างเงี้ยกิ๊บติดผมกิ๊บหนีบผมอะไรเงี้ยนะทุกคนน้องก็ใช้เวลาว่างของน้องเนี่ยให้เกิดประโยชน์นะครับไม่ได้แบบว่าเป็น เหมือนเด็กทั่วไปนะที่จะมีการแบบไปเล่นไปอะไรแต่ว่าอันเนี้ยน้องก็ยังมีการมาไลฟ์ขายของเนี่ยทุกคนทำตัวเองให้อยู่โซเชียลอยู่ตลอดเลยสำหรับโซเฟียเนี่ยก็ต้องขอชื่นชมนะน้องเป็นเด็กน่ารักมากไปเจอล่าสุดคือไปเจอล่าสุดเคยได้ไปโอกาสไปสัมภาษณ์น้องอ่ะโซเฟียเขินโซเฟียไม่ค่อยกล้าพูดกับพี่อุ้มอิ่มเลยอ่ะแต่ว่าเวลานักข่าวสื่อใหญ่ๆมาโซเฟียไม่เขินแต่โซเฟียมาเขินพี่อุ้มอิ่มนะพี่อุ้มอิ่มไปสัมภาษณ์โซเฟียแบบให้สัมภาษณ์น้อยมากเลยอ่ะนะน่ารักน่ารักนะครับไปเจอตัวจริงแล้วตัวเล็กๆอ่าหน้าเนี่ยบล็อกแบบนางเอกเลยอ่ะเออหน้าแบบฝรั่งเลยอ่ะนะครับหน้าสวยมากโซเฟียนะครับก็เป็นได้หลายอย่างนะครับอย่างที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสบอกว่านางทั้งนางงามทั้งนักร้อง นะครับทั้งโอ้โหนางเอกนะครับเป็นได้หลายอย่างโซเฟียเก่งเก่งเก่งนะครับก็รอบอสโจนะครับเจียระไนเพชรเม็ดนี้อีกหนึ่งเม็ดนะครับทุกคนซึ่ง โอ้โหบอสโจคือสายตาแหลมคมมากอะเนาะทุกคนนะจนทำให้น้องแบบ เป็นเพชรที่แบบเปล่งประกายในทุกวันนี้นะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยตอนนี้นะครับยอดวิว ทางช่อง Workpoint เนาะ Workpoint เนาะอ่านะครับห้าล้านวิวแล้วโซเฟียกับอุ๋งอิงนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ